สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้มาสวนของน้าทองน้าละม่อมนะครับ ที่อยู่สามแยกปากคอเมืองทีไป จากกลาดพิมายนะครับ มาเอากล้วยไปทำโรงทานที่ร้อยเอ็ดนะครับ เมื่อวันที่หนึ่งเนี้ยเราจะเดินทางแล้วมาดูถั่วลิสงนะครับ ถั่วลิสงหรือถั่วดินอ่ะ โอ้โหใส่ปุ๋ยตา เค เค แอล เนี่ยนะครับปุ๋ยอินทรีย์เคมีนพเก้าตา เค เค แอล เนี่ยเสียดายเห็นนะละม่อมว่าหนูมัน เขี่ยเนี่ย แต่โหหัวดีลงหัวดีมากเลยทุกคนขนาดดินเหนียวนะเนี่ยถ้าดินทรายจะขนาดไหนเนี่ย ดูหัวอ่ะเดี๋ยวแกะเม็ดให้ดู อือหือดู เม็ดก็ใหญ่เนี่ย เนี่ยดูดูดู ลงเข็มดีมากเลยนี่นี่โอ้โหเนี่ยเนี่ยทุกคนนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับปุ๋ยอินทรีย์เคมีนพเก้านะครับตา เค เค แอล ทุกคนเปิดใจใช้เลยใครที่ปลูกถั่วลิสงถ้าปลูกในดินทรายเนี่ยรับรองรวยกับรวยนะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยดู เห็นเห็นจะจะ ดู โอ้โหถ้าหนูไม่กินเนี่ย โอ้เสียดาย เนี่ย นี่มีแต่เข็มที่จะลงหัวถั่วทั้งนั้นเลยเนี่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 ยที่จะลงเม็ดลงหัวเนี่ย นะครับลองดูครับ ใครสนใจนะครับติดต่อสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านนะครับผมโอเคครับ ขอบคุณครับ